เคยเห็นเมนูนี้กันบ้างไหมครับ แกงหองเป็นเมนูทรงโปรดในสมเด็จพระพันปีหลวงทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับ เริ่มจากผมจะนำน้ำตาลมะพร้าวนะครับ มาผัดให้เป็นคาราเมลไลซ์เพื่อใช้แทนซีอิ๊วดำนะครับ เพราะน้ำตาลมะพร้าวมีความหอมมากกว่าครับผม เสร็จแล้วเราจะนำน้ำตาลที่ละลายแล้วนะครับ ไปใส่หม้อที่เราต้มน้ำรอไว้ครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องเทศซึ่งมีโป๊ยกั๊กแล้วก็เม็ดพริกไทยขาวเนี่ยแหละครับตามด้วยถั่วลิสง และก็หน่อไม้จีนครับ ปรุงรสด้วยนะครับ ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ หลังจากนี้เราจะตุ๋นทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนที่เราจะใส่หมูครับผม หลังจากที่ครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับ ให้เรานำหมูสามชั้นที่หั่นใหญ่สักนิดนึงนะครับ เทใส่ลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน ระหว่างนี้ก็ตุ๋นทิ้งไว้สักหนึ่งชั่วโมงครับ เพื่อให้ตัวหมูเนี่ยเปื่อย และที่สำคัญเปื่อยพร้อมหน่อไม้แล้วก็ถั่วลิสงเลย ระหว่างที่เราตุ๋นอยู่นี่นะครับ ให้หมั่นช้อนฟองออก เวลาที่เราไปเสิร์ฟเนี่ยจะได้ไม่เลี่ยนครับ หลังจากที่ได้ที่แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่ต้องบอกว่าทำง่าย ทำออกมาแล้วรสชาติเบาๆ อร่อยสุดๆครับ แกงหองไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ